ฟอร์ดเห็นนั่งไลฟ์อยู่เลยอยากเข้ามาแกล้ง
ผู้บ่าวบุรีรัมย์เธอทำเธอทำอะไรคะ
เพิ่งอาบน้ำเสร็จครับ
อาบน้ำทำไมเร็วจังล่ะมีพิรุษนะ
อาบน้ำเร็วไงก็พรุ่งนี้ไปเรียนแต่เช้าห้องสะอาดมาก
ทำไมถึงสะอาด
ไม่บอกเฉยๆห้องสะอาดมากรีบมา
<laughs> เธอจะให้ฉันไปไหนเราบุรีรัมย์ไปบุรีรัมย์มันไม่ใช่เหมือนไประยองนะขับรถชั่วโมงเดียว
เมื่อกี้เห็นพูดว่าอะไรนะ
อะไร
บอกว่าอะไรนะ ได้บุญคุณต้นไม้ได้จากน้ำได้จากอะไรอ่ะ
เออ ทำไม
พี่ก็ได้พี่ก็ได้คุณจากฟอร์ดนะเพราะพี่ได้น้ำฟอร์ดไป
อีฟอร์ดมึงดูคนดูด้วยคนดูเยอะแต่เขาตัดไป
เปล่าจะมาแข่งสองรอบแล้วก็จะไปนอนแล้ว
เนี่ยแฟนดิฉันนางจะเป็นอย่างเงี้ย ฮะ
จะมาแข่งสองรอบแล้วก็จะไปนอนแล้ว
เออเนี่ยคนหัวเราะกันใหญ่เลยเนี่ย <laughs> ทุกคนอย่าไปเชื่อนางนะนางพูดไปเรื่อย
เอาฟอร์ดฟอร์ด ฟอร์ดเข้ามาดูไงเมื่อกี้อะฟอร์ดเข้ามาดูแล้วก็แบบเออว่ะพี่ก็พูดจริงมันก็จริงอยู่
ใช่ มีเมียบุญแล้วทุนหัวเออ
เข้ามาแข่งสองรอบแล้วก็ไปนอนครับ
บุญแล้วอาเฮียมีเมียเคยบวชพระ
เหงา
<laughs> มีคนก็บอกคนละน้ำลูก
อ๋อ
อืม
โอเค
มั่นใจเหรอเอาอะไรมามั่นใจว่าจะมาแข่งของขวัญกับดิฉันเดี๋ยวดิฉันจะขอให้
แล้วไป
เอฟ ซี กระหน่ำส่งนะทุกคน ช่วยกระหน่ำส่งของขวัญมาให้ดิฉันหน่อย
ใครส่งให้ฟอร์ดเดี๋ยวมีคลิปให้ดู
ไม่มีคลิปหรอกอย่าไปมั่วไม่ได้อยู่ด้วยกันจะมามีคลิปได้ไงอ้าวเหรียญทอง <laughs>
มาแกล้งมาแกล้งมีคนบอกว่าพี่แพรรี่หน้าสวยมากเลยค่ะ
รู้ค่ะที่บ้านรู้มาสักพักใหญ่ๆแล้ว
รู้ค่ะที่บ้านมีกระจกอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
พูดเล่นขอบคุณนะคะขอบพระคุณค่ะ
พี่แพรรี่น่ารัก
คนชมเราเราก็มีกำลังใจไงคนเขาเออเขาชื่นเขาชมก็ดีกว่าเขาด่าเขาว่า
อ่า พี่แพรรี่เชื่อเรื่องดวงไหมคะ
ฮะ
เชื่อเรื่องดวงไหมคะ
ดวงอะไรอ่ะ
มีคนถามเชื่อเรื่องดวงไหมดวงดีอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ย ขอบคุณครับพี่ซันซันนี่ พี่พี่ไม่เชื่อ
กินข้าวคะเนี่ยเธอทานข้าวทานปลาหรือยัง
เรียบร้อยแต่เริ่มหิวอีกแล้วเห็นหน้าพี่แล้วหิว
<laughs> เธอเห็นหัวเธอเห็นหัวฉันเป็นลูกชิ้นเหรอเธอถึงมาหิวเนี่ยปะกรณ์
ก็พี่ลูกชิ้นมีหูไงฝนเลยอยากกิน
พี่แพรรี่เจอเออเขาถามว่าพี่ฟอร์ดเจอกับพี่แพรรี่ได้ยังไงอ่ะเขาถามเนี่ย
หยอกหยอก ฟอร์ดนี่แหละเป็นคนทัก inbox ไปใน ไอ จี ครับ อืม
เอ
แล้วเขาก็ไม่ตอบฟอร์ดก็เลยโทรไปเลยครับ
อ แฟนไม่สนใจแก้ยังไงดีคะอ้าวฟอร์ดปกรณ์ไหนเธอในฐานะที่เธอเป็นแฟนแฟนอดีตพระประโยคเก้าเนี่ยเธอลองให้ธรรมะคติแฟนไม่สนใจทำไงดี
แฟนไม่สนใจใช่ไหมเราก็สนใจแฟนเยอะๆ
เออ
อืม แค่นั้นแหละเราก็ตื้อเยอะๆตื้อเท่านั้นที่ครองโลกเหมือนพี่แพรรี่ทำอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่เหรออันนี้อันนี้คือแง่คิดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับเราต้องถ้าแฟนไม่สนใจเราเราก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้แฟนสนใจเรา
อ่าโอเค
อืมเราต้องใส่ใจเขาเยอะ
ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับความเห็นที่มันเหมือนจะอะไรจะดีขึ้นนะ
ๆเอาจริงอ่ะใช่ไหมพี่ว่าไหม
อืม
เขาอาจเฮ้ยขอบคุณครับใคร
คือท่านบอกแฟนที่ดีคือแฟนใหม่
อะไรให้อ่ะขอบคุณพี่ซันนี่ครับผม
คิดยังไงกับคนที่บอกว่าแฟนที่ดีคือแฟนใหม่
เอ่อถ้าคิดถูกแล้วก็คิดถูกแล้วครับเพราะว่าแล้วแต่แล้วแต่คนเพราะว่าบางคนเขาอาจจะไม่รักกันจริงๆก็ไปมีแฟนใหม่ก็น่าจะดีกว่า
เออ
เนาะว่าไหมแต่ถ้ามันดีอยู่แล้วอ่ะอย่าไปมีเลย
จริงไหม เออแล้วเธออะตอนนี้มีดีหรือยังหรือว่ายังไม่ดี
อ่าถ้าฟอร์มไม่ดีพี่ก็คงแบบไปหาคนอื่นแล้วแหละ
ไม่ไม่ไม่ฉันถามเธอว่าเธอคิดว่าเธอมีแฟนดีหรือยัง
ฟอร์ดมีแฟนดีมากมาก
อืม <laughs>
แบบเกิดมาโชคดีมากมีแฟนหล่อที่สุดในโลก
สวยสิ
เอาเหรอ
เขาบอกว่ามีแฟนสวยสิไม่ใช่มีแฟนหล่อ อืม
ดีแล้วพี่ซันบอกว่าดีแล้วขอบคุณครับส่งของขวัญให้ฟอร์ดเยอะเลย วันนี้มาปล้นของขวัญจาก เอฟ ซี นะเพราะว่าไม่ได้ขายเสื้อก็เลยมาปล้นของขวัญ
ทุกคนคะส่งของขวัญให้ดิฉันด้วยดิฉันไม่อยากแพ้ผู้ชายค่ะ
ใครอ่ะพี่ไรอยู่ เขาบอกว่า
อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกเขาบอกว่าเติมเน็ตมาดูเขารักกัน
อ่า ทุกคนค่ะมันคนเรามันก็มีหลาย part อันนี้มันเป็น part สำหรับแบบ เออชีวิตคู่อะนะคะทุกคน ชีวิตครองเรือน
วันนี้ปันใจจากคุณแพรรี่มาหาน้องฟอร์ดนะขอบคุณครับ
อ้าวทำไมงั้นล่ะ
มากเลย แม่จะมาขิงไม่ได้นะเขาบอกเงี้ย
อืม
ไหนจะพูดเรื่องอะไรอีกเนี่ยอยากฟังอยากแบบไม่อยากเป็นคนดูแต่แบบอยากฟังด้วย
ใครถามอยากมีดีอะไรเนี่ย
อยู่ๆก็มี
พูดไปเยอะตัดไม่ไหวแล้ววันนี้พูดไปหลายเรื่องมากเลยอ่ะอืม น้องฟอร์ดอายุห่างกับพี่แพรรี่กี่ปีคะ
ห่างสองปีครับพี่แพรรี่อายุยี่สิบห้า
<laughs> <laughs> แฟนคือคนที่ทำให้เราอารมณ์ดีไม่ไม่ไม่มั่นใจว่าใช่หรือเปล่านะคะแต่ว่า ก็นั่นแหละทุกคนจะอารมณ์ดีหรือไม่ดีมันก็มันก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าเออ
จะไปนอนแล้ว พรุ่งนี้ฟอร์ดตื่นเช้าเจ็ดโมงครึ่ง
มีคนเคยบอกไว้ว่าจงมีใครสักคนหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกดีกว่าการอยู่คนเดียว ถ้าจะมีใครสักคนหนึ่งจงมีคนที่ ทำให้เรารู้สึกว่า มันดี
ครับ
กับเรา การที่เราอยู่คนเดียว
ขอบคุณครับ
เออถ้ามีใครแล้วแบบ ทุกข์มากกว่าอยู่คนเดียวก็อยู่คนเดียวไปเถอะ จริง บางทีเขาก็น่ารักบางทีเขาก็ไม่น่ารักแต่เขาไม่น่ารักก็ปล่อยเขาไป
ครับ
อ่ะถามอยู่นั่น
นอนคืนนี้หลับฝันดีแน่เลยอ่ะชนะ
หน้าบ้าอะไรเพิ่งแข่ง
ดูสกอร์ด้วยครับ
ทุกคนช่วยทุกคนช่วยส่งอันนี้ให้หน่อยค่ะทุกคนช่วยส่งของขวัญหน่อย เนี่ยตั้งสามพันคนไม่ช่วยเลยอ๋อ
อุ้ยทางนี้สี่ร้อยคนยังชนะเลยอ่ะ
<laughs> ทุกคนอย่าให้ผู้ชายขิงค่ะ
ใครส่งให้พี่แพรรี่จะงอน
อ่ะมีติอะไรมางอนแฟนแฟนคลับดิฉันคะ
งอนเลยไม่สนใจหรอกงอนอย่างเดียวอ่ะ สวัสดีครับขอบคุณครับพี่พี่ขวัญ
อืม
อุ้ย
พี่แพรรี่ขิงเยอะนะน้องฟอร์ดคืออะไร
ครับ
ฉันก็มีหมวกเหมือนกันฉันไม่ยอมเธอหรอกคนส่งหมวกให้ฉันก็มี
<laughs>
<laughs> ขอให้รักกันนานๆจะรักกันนานไหมตอบเขาสิ
อุ้ย ก็นานอยู่เนี่ยจะปีหนึ่งแล้ว
จะเออทุกคนจะครบขวบปีแล้วนะ
จะปีหนึ่งแล้ว
เจอตัวจริงที่สยามสวยแล้วหล่อมากสยามไหนอะ สยามไหนยังไม่ได้ไปสยามเลย
คนละคนหรือเปล่านะ ไม่ใช่อาจารย์คนนั้นเหรอที่เขาทำดอกไม้อ่ะ
ใช่
ที่เป็นแฝดพี่ไง
<laughs> บ้าอันนั้นพี่อันนั้นก็คือพี่น้ำปรุงจรุงจิต
เฮ้ย ครับ
จะไม่ใช่ถ้าถ้าลุคนี้ไม่เหมือนแต่ถ้าแต่งหน้าเหมือนกันเลย ใช่ถ้ามีผมอะเหมือนมีโครงแบบโครงพี่น้ำปรุงอยู่ เนี่ยทุกคนชอบเด็กมันดีแบบนี้แหละเด็กมันแบบนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่ง แล้วเสื้อผ้าทำไมเอาไว้ตรงนั้นน่ะ
ที่เสื้อที่จะใส่พรุ่งนี้ครับรีดไว้
สยามสแควร์สยามสแควร์อยู่ที่ไหนนะสยามสแควร์
สยามไงสยามที่เราไปเดินบ่อยๆไปซื้อเสื้อผ้า
อ๋อ เดี๋ยวจะไปอีกแล้วค่ะทุกคนเนี่ยจะไปหาซื้อเสื้อผ้าอีกแล้ว
อืมเดี๋ยวพาไป ขอบคุณพี่ซันนี่นะครับส่งให้เยอะเลย ถ้าฟอร์ดชนะฟอร์ดจะแบบดีใจมากเลยอ่ะ
พาไป พาไปแล้วจ่ายตังค์ด้วยไหม
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปพี่ซื้อพี่ก็จ่าย
อื
มาเดี๋ยวจ่ายให้อันตัวหนึ่งแต่อย่าเอาแพงมากตัวสองร้อยพอ
ม มีการรีบบอกด้วยนะว่าอย่าเอาแพงมาก อ่าส่งติ่งไอ้จิ้นมึงยังมีชีวิตอยู่เหรอเนี่ย <laughs> ลูกศิษย์ ไอ้จิ้นมึงยังอยู่ไหมเนี่ยมึง อืม
ท่าทางจะแพ้คุณแพรรี่แหละอืมไม่เป็นไรครับแพ้เป็น แพ้เป็นคนน่ารัก
แพ้เป็นพระ
<laughs> ถ้าแพ้เขาต้องไปบวชแล้วแพ้เป็นพระ
แพ้เป็นพระชนะเป็นมาร
แพ้เป็นพระชนะเป็นผัว
โอเค
โอเคเนาะ
นัมเบอร์วัน
พี่แพรรี่สวยขึ้นเยอะมากค่ะเหมือนยี่สิบต้นๆเลยค่ะมีคนบอกมา อย่าโกหกเด้บาปเด้
กอด ให้กำลังใจแฟนบ้างก็ได้นะบางทีอ่ะ
สัก สักยี่สิบห้าน่ะกำลังพอดีเด้พี่ ยี่สิบต้น
จมูก จมูกฉันสวยกว่าเธอแล้ว
ๆแพรรี่หล่อกว่าฟอร์ดแล้วโอ้ย ฟอร์ดจะมีฟอร์ดจะมีผัวแล้ว <laughs>
เอาจริงเหรอ
ลองลองสลับกันไหม
อีฟอร์ดบ้าเหรอ
ลองดูมันก็ไม่เสียหายหรอก
อย่าอย่าอย่าผอมเหมือนดิฉันเลยค่ะผอมเหมือนแฟนดิฉันเธอนางผอมมากทุกคนน้ำหนักเท่าไหร่นะเธอ
น้ำหนักยี่สิบ
ฮะ
น้ำหนักยี่สิบกว่ายี่สิบกว่ากว่า
เอาดี
น้ำหนักหกสิบแปดแล้วครับ
ๆอืม
หกสิบแปดสูงร้อยแปดสิบฟอร์ดอยากหนักสักเจ็ดสิบห้า
บ้าทำไมน้ำหนักเยอะ
แต่ว่าฟอร์ดฟอร์ดก็ สมส่วนนะ สมส่วนพอแล้วเดี๋ยวฟอร์ดจะไปแล้วนะ
อ้าว
ก็มาสองรอบพอมาเล่นด้วยเฉยๆอ่ะอีกรอบหนึ่งก็ได้อ่ะ
อีกรอบนึง อีกรอบนึงเดี๋ยวจะไปแล้วเหมือนกัน เพราะว่าเดี๋ยวไปตัดคลิป
แต่คลิปอะไรวันนี้มีอะไรพูดอ่ะ
เยอะแยะหลายเรื่องเลย เรื่องดีๆทั้งนั้น
หรอ เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยเหรอ
หาทัวร์ก่อน หาทัวร์มาลง
เรื่องดีๆเรื่องดีๆเลยเหรอจริงๆเหรอ
ดีทำไมอ่ะ
มึงเนี่ยทำนู่นทำนี่ไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เราให้คนหลักคิดคนเราไปเบี้ยวไม่ได้เราต้องพูดให้ตรงเขาจะชอบไม่ชอบเรื่องเขา นะพูดตรงให้คนด่าดีกว่าพูดไม่ตรงแล้วให้คนว่านะ
แล้วถ้าพูดเอียงได้ไหมพูดเอียงอย่างนี้ได้ไหม
<laughs> เอาเดี๋ยวหัวก็ตกเตียง
เอียง หรือว่าต้องพูดตรงๆอย่างนี้
เดี๋ยวหัวก็ตก
มาเพื่อจะรักเธอไม่ได้นอนด้วยกันเหรอครับไม่ได้นอนด้วยกันครับ ไม่ได้นอนด้วยกันครับเพราะว่าอยู่คนละที่ครับผม
เดี๋ยวก็ได้นอนด้วยกันแหละ
อุ้ยแต่พี่เพรดี้หล่อจริงอ่ะ เสียวเลย
บ้า
เสียวเลย
บ้า อย่าพูดอย่างนี้ดิเตงเตงอย่าพูดอย่างนี้ดิเตงเฮ้ยเตงอย่าพูดอย่างนี้ดิวะ
เขมรหน่อยพี่แพรรี่พูดเขมรหน่อยเขาบอกให้พูดเขมรหน่อย
กะนุย
นะ
อ้าว
ได้คำเดียว
ก็พูดได้อยู่คำเดียว
จริงเหรอ
อืม
แล้วก็พูดเป็นแต่คำดีๆเลย
ก็สอนก็แฟนสอนพูดอยู่คำเดียวเป็นอยู่คำเดียว
ใช่หรอกผมไม่ได้พูดหรอก
ฮะ
ไม่ผมไม่ได้พูดเลย
ก็เธอสอนฉันพูดคำว่ากะนุยอ่ะประกรณ์ ทำไงให้มีแฟนน่ารักแบบนี้มีคนบอก
เนี่ยมีคนบอกว่า โล้นชื่อพระครู ประหลัดธีระ พี่แพรรี่ดูยัง
ดูแล้วก็คนเข้าไปด่าแกเยอะแล้วก็เลยไม่อยากไปซ้ำเติมแกอีก
อ๋อเขามาเนี่ยเขามาว่า เนียงเนียงละ อะไรสมังสลังมองสลังมองเต สลังมองเต เนียงเนียงสลังมองเต
คืออะไร
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อุ้ย คุณซันนี่ขอบคุณครับ พี่ซันนี่มาจากฝั่งพี่เลยนะจะบอกแล้วก็มาส่งให้ฟอร์ด
ได้ก็ให้เธอชนะบ้างอาตาสุดท้ายแล้วให้เธอชนะบ้างไง
ครับ
<laughs> แหมเวลาเขาได้ของขวัญนี่เขาจะแบบยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ มีคนถามว่าฟอร์ดรักแพรรี่ไหม
รัก
แค่ไหน
รักจะอยู่ทำไมล่ะ
เออเออ
เออ ใช่ไหมล่ะ
ฮะ
ไม่รักจะอยู่ทำไมล่ะ
เขาอาจจะอยู่เพราะว่ายังหาคนใหม่ไม่ได้หรือว่าอะไรหรือเปล่า
โอ้ ยถ้าฟอร์ดจะหาน่ะให้พูดไหม
เออ ฮะ
เอ้ยขอบคุณครับ ถ้าฟอร์ดจะหาน่ะมันไม่ยากหรอกแค่กระดิกนิ้วแค่เนี้ยก็มาแบบเป็นแถว เอาพูดจริง
อ่ะแล้วทำไมยังอยู่ล่ะอ่ะแล้วทำไมยังอยู่ล่ะเขาสวยก็ไม่สวย
ๆก็อยู่เพราะพี่แพรรี่แบบจะทำจมูกแล้วแบบหล่อไงก็เลยอยู่ต่อ อุ้ยขอบคุณครับ อุ้ยได้ของขวัญเยอะมาก
มีคนบอกว่าฟอร์ดเหมือนบางจีใครครับบางจี
มันมันคือใครอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะข้องใจก่อนหาก่อนบางจี
เออบางจีคือใครลองหาที่มีคนบอกว่าฟอร์ดเหมือนบางจี
บางจีเหรอครับบางจีบางลีหรือบางจีฮะ
บางลีเขาอยู่เมืองทิพย์
บางจี อ่าบางจีเป็นนักร้องใช่ไหมครับพี่
ไหนดูซิ
ก็แอบคล้ายๆอยู่
อืม หุ่นหุ่นเหมือนกัน
อืม เขาหลอกกว่าฟอร์ดเยอะ
ใช่ใช่อยากพูดแบบนั้นเหมือนกันแหละ <laughs>
ดูพี่ซันนี่ส่งให้ฟอร์ดเยอะมากเลยอ่ะขอบคุณครับ ขอบคุณมาก
ยิ้มเยอะไม่ได้เจ็บจมูก
ยิ้มเยอะๆนะ
ยิ้มเยอะไม่ได้ค่ะเอาจริงเอาจริงๆแต่ทำหน้ามามีคนบอกหน้าบึ้งแพรรี่ไม่ยิ้มเลยมันยิ้มไม่ได้ทุกคน มันเจ็บมันเจ็บตรงปีกจมูกที่เขาตัดอ่ะ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองก็ว่าอยู่
มีคนบอกว่าฟอร์ดบอคลัง
ฮะ
บอคลังคืออะไร
ที่เหร่มากฟอร์ดบอกมีคนบอกว่าฟอร์ดมาก
ไว้เลย อย่ามาว่าแฟนฉันอย่างนี้นะ
เอ้ย
เออ <laughs> อย่ามาพูดกับแฟนหนุ่มดิฉันแบบนี้นะ
ใครบอกว่าฟอร์ดบรอจัง
ฟอร์ดดูอารมณ์ดีตลอดเลยจริงๆนางเป็นคนเนี้ยแหละค่ะดิฉันรักนางเพราะนางอย่างนี้แหละนางอารมณ์ดี นางเป็นผู้ชายที่แบบมีรอยยิ้มตลอดไม่ค่อยเครียดไม่ค่อยอะไร เนี่ยเห็นไหมเออ
สาธุ ทมจะนับ มีคนบอกว่าพี่แบรี่ทมจะนับ
คืออะไรอ่ะ
แปลว่าตัวตัวผอมมาก
อ้วนนะสิ
ไม่ใช่แปลว่าตัวแบบหุ่นดีกำลังพอดีอะไรเงี้ย
อืม
จริงๆไปนอนแล้วนะ
ให้มันจริงเถอะ ไม่ขายเสื้อเหรอวันเนี้ย
นะ
ไม่ขายเสื้อเหรอ
รอก่อนเราอยากขายบ่อยสิ
ขายเมื่อไหร่
อีกประมาณก่อนไปหาพี่อ่ะถ้าขายหมดก็จะไปหาพี่ถ้าขายไม่หมดก็ไม่ไป
ฉันต้องเอาชีวิตฉันมาฝากไว้กับอะไรเนี่ยฉันงงมาก
คุยกันน่ารักจังขอบคุณมากครับเดี๋ยวฟอร์ดจะไปนอนแล้วนะ
ไปเถอะพรุ่งนี้มีเรียนเธอเขาก็จะไปแล้วไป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 
พรุ่งนี้มีกิจกรรมไปเต้นแอโรบิกตอนเจ็ดโมงสามสิบ อาจารย์บอกว่าใครไม่ไปโดน
อย่าลืมเต้นอาราบิกเผื่อด้วยนะ
ได้เดี๋ยวถ่ายคลิปมาฝากนะครับทุกคน see you ครับฝันดีครับสาธุ